ค่ะสำหรับกิจการกิจกรรมการทดลองที่สามนะคะก็คือการเปรียบเทียบการหาแรงพยุงโดยใช้ถ้วยยูเรกาแล้วก็การใช้เวอร์เนียร์นะคะ เรามาดูกิจกรรมการทดลองนี้มีขั้นตอนยังไงนะคะ จะเป็นวัตถุที่เป็นรูปทรงเรขาคณิต ซึ่งแต่ละกลุ่มจะได้ในลักษณะที่ต่างกันนะคะลำดับแรกก็คือให้นักเรียนนำเวอร์เนียร์ตัวนี้เรียกว่าเวอร์เนียร์แคลิเปอร์นะคะใช้ในการวัดขนาดนะคะ ก่อนอื่นเราจะวัดขนาดก่อนนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของรูปทรงกระบอกเราก็ต้องวัดทั้งความสูงนะคะแล้วก็วัดทั้งเส้นผ่าศูนย์กลางเพื่อที่จะไปคำนวณหารัศมีแล้วก็หาพื้นที่หน้าตัดต่อไป นะคะเมื่อเราได้ รัศมีได้ความสูงเสร็จเราก็ไปคำนวณหาปริมาตรของวัตถุได้นะคะแต่ถ้าเป็นวัตถุทรงอ่าอย่างเช่นเป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมตัวนี้เราก็ต้องวัดด้าน กว้างยาวแล้วก็สูงนะคะ ถ้าเป็นทรงกลมก็ให้ วัดปริมาตร อะไรบ้างก็คือให้วัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะโดยใช้เวอร์เนียร์นะคะ ปึ๊บเข้าแบบนี้เลยเป็นแบบเนี่ยแล้วก็อ่านค่าเลยนะคะก็นำไปหารสองเพื่อหาค่ารัศมีทีนี้อันนี้เป็นวัตถุที่แต่ละกลุ่มจะได้โดยที่ ได้วัตถุคนละอย่างกันวิธีการวิธีการทดลองก็คือเราจะนำวัตถุ ที่ได้นะคะมาชั่งโดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะขั้นที่หนึ่งเราจะวัดวัดค่า นะคะวัดค่าโดยการอ่าน อ่านค่านะคะในเครื่องชั่งสปริงเสร็จแล้วนะคะบันทึกผลค่าที่ได้นะคะว่ากี่นิวตันแล้วก็เอาไปชั่งในน้ำนะคะเสร็จแล้วไปชั่งในน้ำในถ้วยยูเรกาซึ่งถ้วยยูเรกาของเราต้องใส่น้ำนะให้อยู่ในระดับปริ่มกับตรง ตรงช่องตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็ หย่อนลงไป หย่อนลงไปเสร็จแล้วน้ำมันจะล้นออกมา ในส่วนน้ำที่ล้นออกมานะคะเราจะมีบีเกอร์รองอยู่แล้วก็อ่านค่าอ่านค่าน้ำหนักการชั่งในน้ำว่ากี่นิวตันแล้วก็บันทึกผลนะคะเสร็จแล้วออกมานะคะขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปน้ำที่ได้นะคะเราจะเอาไปชั่งมวลแล้วก็หาปริมาตรนะคะโดยตรงนี้นะคะ วางบีเกอร์ไว้ที่เครื่องชั่งแล้วก็ต้องเซตเป็น zero ก่อนเสมอ เสร็จแล้วก็เทน้ำที่ล้นออกมานะคะ เสร็จแล้วก็อ่านค่าบันทึกผลการทดลองตรงนี้ให้เลือกเป็นหน่วยกิโลกรัมนะคะจะได้ นำไปคำนวณได้เลยนะคะเสร็จแล้วหลังจากที่เราเราวัดค่าต่างๆเสร็จนะคะก็ให้นักเรียนนำ ค่าเหล่านี้ไปคำนวณแล้วก็ทดลองตามใบกิจกรรมต่างแล้วก็บันทึกผลในตารางกิจกรรมค่ะ